เปิดตัวกล้องติดรถยนต์ 70mai A410 ที่เป็นการอัปเกรดทางเทคโนโลยี และความปลอดภัย กล้องนี้มาพร้อมระบบกล้องคู่ที่มีความละเอียดสูง 2 5K ทำให้คุณสามารถบันทึกภาพที่ชัดแจ้งและละเอียดได้ทุกมุมของทางขับขี่จากป้ายทะเบียน ไปจนถึงป้ายจราจรทั้งกลางวันและกลางคืนมั่นใจว่ากล้องจะไม่พลาดทุกช่วงเวลาสำคัญ คุณเคยคิดว่ากล้องติดรถยนต์เหมือนกันไหม แต่ 70mai A410 มีคู่อือนาชั้นสูง และเทคโนโลยีที่เหนือระดับ กล้องมาพร้อมรูรับแสงกว้างพิเศษ f1.55 และระบบ HDR ทำให้คุณสามารถถ่ายภาพในสภาพแสงน้อยได้อย่างยอดเยี่ยมแม้ว่าจะขับขี่ผ่านอุโมงค์ถนนย้อนแสงหรือกลางคืนก็ยังได้ภาพที่คมชัดและแม่นยำไม่พลาด แต่นี่ก็ยังไม่ใช่ที่จบ 70mai A410 มีฟีเจอร์ Buffered Emergency Recording ที่บันทึกวิดีโอช่วงเวลาก่อนเกิดเหตุ ขณะเกิดเหตุ และหลังเหตุช่วยให้คุณสามารถตรวจสอบเหตุการณ์ได้อย่างแม่นยำและรอบด้านพร้อมระบบ GPS ที่บันทึกเส้นทางความเร็วและตำแหน่งได้อย่างละเอียดทำให้ข้อมูลหลักฐานสำหรับการเคลมประกันและการดำเนินคดีทางกฎหมายเป็นเรื่องง่าย แต่นี่ก็ยังไม่ใช่ที่จบ 70mai A410 ยังมีโหมดบันทึกแบบ Time-lapse ที่ช่วยลดการใช้พื้นที่จัดเก็บทำให้ข้อมูลภาพถูกบันทึกอย่างต่อเนื่องแม้ในขณะจอดรถช่วยเพิ่มความอุ่นใจในทุกสถานการณ์ การออกแบบของกล้องนี้ได้รับการพัฒนาเพื่อให้ผู้ใช้งานสามารถใช้งานได้ง่ายดายมีตัวเครื่องขนาดกระทัดรัด พร้อมหน้าจอในตัวการติดตั้งที่เข้าใจง่าย และรองรับการ์ด microSD ถึง 256 GB ช่วยลดอุปสรรคในการเริ่มต้นใช้งานพร้อมเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชัน 70mai สะดวก และมีประสิทธิภาพ การติดตั้งก็ง่ายมาก 70mai OBD2 Hardware ที่ช่วยให้คุณสามารถติดตั้งได้เสียบแล้ว ใช้งานได้ทันทีพอร์ต OBD ช่วยให้เริ่มต้นการดูแลขณะจอดได้อย่างต่อเนื่อง โดยไม่ต้องเดินสายไฟหรือพึ่งช่างผู้เชี่ยวชาญชุดอุปกรณ์ดึงพลังงานโดยตรงจากพอร์ต OBD ช่วยรักษาสภาพเดิมของรถและปกป้องสิทธิการรับประกัน 70mai A410 มั่นใจทั้งเรื่องความปลอดภัย และความคมชัดกล้องบันทึกภาพด้านหน้า 2 5K และด้านหลัง 1080p พร้อมระบบ HDR ทำให้คุณสามารถบันทึกทุกช่วงการเดินทางได้อย่างละเอียดไม่ว่าจะเป็นการขับขี่ ในชีวิตประจำวันหรือการเดินทางไกลก็อุ่นใจได้ตลอดเส้นทาง กล้องติดรถยนต์ 70mai A410 จัดจำหน่ายในราคาเริ่มต้นที่ 2,399 บาทซื้อได้ที่ Shopee 70mai Official Store Lazada TikTok หรือติดตั้งกับร้านค้าอย่างเป็นทางการของ 70mai ที่ Shopee หรือ Lazada ทีมงานมืออาชีพจะยินดีให้บริการติดตั้งเพื่อให้คุณมั่นใจในคุณภาพและความปลอดภัยของการใช้งาน และนี่ก็คือข่าวดีสำหรับคุณที่กำลังมองหากล้องติดรถยนต์ 70mai A410 มีคุณภาพสูง และราคาเหมาะสมทำให้เป็นเลือกที่ดีสำหรับการปกป้องความปลอดภัยของคุณและครอบครัว แต่นี่ก็ยังไม่ใช่ที่จบ คุณเคยคิดว่ากล้องติดรถยนต์จะเป็นเพียงการบันทึกภาพเท่านั้นไหม 70mai A410 มีฟีเจอร์ที่ช่วยให้คุณสามารถตรวจสอบเหตุการณ์ และดำเนินคดีได้อย่างง่ายดายทำให้เป็นเครื่องมือที่มีประโยชน์สำหรับการปกป้องคุณและครอบครัว คุณคิดว่ากล้องติดรถยนต์เหมือนกันไหม แต่ 70mai A410 มีคุณสมบัติที่เหนือระดับ และเป็นเครื่องมือที่มีประโยชน์สำหรับการปกป้องความปลอดภัยของคุณ คุณคิดว่ากล้องติดรถยนต์เหมือนกันไหม หรือคุณมีความคิดเห็นอื่น ๆ ที่คิดว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับการปกป้องความปลอดภัยของคุณและครอบครัว แบ่งปันความคิดเห็นของคุณในการคอมเมนต์ด้านล่างนี้